สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมไอม่อน Simon นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Rov วันนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่งแครี่นะครับ วันนี้ผมเล่น Thorne กันนะครับ ได้ยินข่าวว่า Thorne เขาบอกว่ามันโหดขึ้นในขอลองหน่อยละกัน <laughs> เสร็จ item ก็ตามตามนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วพลังแฝงก็ อืมแบบนี้ก็ได้ <laughs> ค่า rune แล้วก็ อะไรวะ นี่ พลังโจมตีเก้าอัตรา critical แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะหกสิบสี่ ความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความเร็วในการโจมตีก็ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครเอาไปใช้ก็ไปใช้ได้ นะ ไปใช้ได้เลย โอเค เราไปดูกันในเกมดีกว่าครับทุกคน ไปกันเลย ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ โอเค อืม โอเค ได้ กิน อะไรอะ เด็กแว่น อ๋อ สีม่วง อ่านไม่ออก <laughs> เฮ้ยเจ็บเจ็บ <laughs> มันเป็นแผนไอ้เหี้ยเกือบตาย ใจเย็น เฮ้ย ลูฟี่หมวกฟาง หมัดยางยืด โอ้ย ไม่เคลียร์คีย์ป่ะ มันจะลุย Is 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 โอ้กระตุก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 นิดหน่อย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บต้องรอเลทเกมนะ ถึงจะไหวอยู่ ถึงจะไหวอยู่ เลทเกมน่าจะไหวอยู่มั้งนะ เพราะผมไม่ได้เล่นฟาร์มไง อุ้ย first blood แล้ว ห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ อืม ห่างไปแล้ว นี่มันห้าวอ่ะมันห้าวไอ้นี่มันห้าวอ่ะ นี่มันห้าว late game เดี๋ยวเราสั่งสอนนาย เดี๋ยวเราแน่ เออ ฮึมฮึม โอ้โห เกิน เพิ่งกลับเมื่อกี้กลับมาอีกแล้ว
Two thousand years later.
เพี้ยน โอ้โหตรงนั้นมีคนเยอะเลย จะไปเป็นฮีโร่กัน เดี๋ยวเวลาฮีโร่ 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 เดี๋ยวเวลาฮีโร่งัดหน้าเข้าไป งัดหน้า งัดหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนนี้มีคนหนีมีคนหนี มีคนหนี เอเอเอ เอ ลูฟี่หมวกฟาง เมื่อกี้ไม่ได้สักตัวเลย มั้งนะ เออไม่ได้สักตัวเลย ไปไปได้ไง เออ มันมีเพี้ยนด้วย เพี้ยนมันรอด้วย เฮ้ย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 รอหน้ารอหน้าอี ไม่โดน แต่ก็ได้มาหนึ่งถือว่าคุ้มอยู่ ธรรมดาเออ <laughs> ทำไมหยอ เฮ้ยล็อกล็อกล็อกเรียบร้อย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 ไปไหนนั่นเอ้ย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  ไม่ได้อ่ะเฮ้ย มันไปล็อกเมื่อกี้มันไปล็อก <laughs> ล็อกพี่ โอเคสวยอยู่กดไลค์เขา กดไลค์เลย อี อี อีไม่ยอมตายหรอกไม่ยอมตายเราไม่ยอมตาย อุ้ยเจ็บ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 นี่นี่เรียบร้อยนี่ นี่เรียบร้อย มาดิมาดิ
A few moments later.
ดึงมาดิ ลูฟี่ ลูฟี่หมกฟาง เฮ้ เฮ้ เฮ้อุ้ยโดนโดนโดน ไอ้สันหน้าให้ อิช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 เรียบร้อย โอ้ยอะไรวะเนี่ย อีอี เจ็บไปดิ อะเฮืออะเฮืออะเฮือ เป็นคนที่ โอ้ย เรื่อยป้อมเสร็จผมละ โดบิตะดันป้อม สวัสดีผมชื่อโดบิตะ นี่คือปืนพิเศษจากโดราเอมอน เรียบร้อยเรียบร้อยมึงใช่ไหม คือ ยังดัง ก็แรงอะโทน ฟิง วิง วิงวิง วิงวิง วิงวิ่งเรียบร้อย เพี้ยนได้เราไม่ได้ เพี้ยนเป็นคนอย่างนี้เพี้ยน เพี้ยนแบ่งเราก็หน่อยก็ได้เราเพิ่งได้สองคิวเอง โดบิตะ เคลียร์คลิปไป ไม่เอาอะไรมากเคลียร์คลิปไป เคลียร์คลิปไปเรื่อยๆ นี่นี่นี่ คิดจะมาวัดกับโดบิตะเหรอ อย่า ข้างล่างข้างล่างเพื่อน ไอ้เพื่อนทำอะไรตรงนั้นน่ะ อีมันหนีวะ มันรู้ มันมันรู้ โอ้โหเสียงโทรศัพท์เด้งมา เกมก็กำลังที่เข้าได้เฮ้ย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 เรียบร้อยครับ โอ้โหเกินแรงอ่ะ ตืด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  โอ้โหเสียงโทรศัพท์ จะรับก็ไม่ได้ เดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่ไม่ขอทำงานก่อนแล้วกัน บอกเลยถ้าใครเอาผมเป็นตัวอย่างนี่ถือว่า ไม่ดี <laughs> หยอกหยอกหยอก เอาป้อมเอาป้อม ไอ้ป้อมก็แตก ไอ้เพี้ยนเพี้ยนมันมาแล้วเพี้ยน นี่ นี่โอเมน อักซ์เรย์ แกจะมาล่วงโดบิตะเหรอ เออ มันแน่ไว้นี่ โอเค เอาเป็นเพื่อน เอามัน เอามัน เอาแล้วบอกให้ถอย ถอยเฉย โอ้โห เพี้ยน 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 โอ้โห ไม่น่าโดนมาเลย โอ้โห เกิน เอีย เกิน เกิน เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมนึกว่าไม่มีคนนะ โดดมาปุ๊บนี่เจอเลย
Two thousand years later.
อ๋อ มอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ผมได้ยินคนเดียวก็พอ <laughs> มาปิดเลยตอนนี้ว่า โอ้โห อย่างแรงอ่ะ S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  โอ้ ยังไม่ได้คิวเลย ได้แค่สามเอง ข้างล่างกี่ตัวนั่นอ่ะ เราเอาเราก็บนดิ อีเอาบน เอาบน เอาบน เอาบนด้วย พึบพึบ ปัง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  ปั๊มหาย ทุกคนก็หาย อืดตูม ไม่ได้ โอ้โห โทรศัพท์มาอีกแล้ว ติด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  ติดติด โอ้โห ชนะแล้วไม่เกิน โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ โอ้ยพูดคำนั้นคำเดิม โอเคทุกคนนี่ต้องลากันไปกันพบกันใหม่ ขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับทุกคน บาย